ตอนนี้ก็มาถึงบริเวณการกีฬาแห่งประเทศไทย หรือ กกท เรียบร้อยแล้ว เชิญรับชมและเข้าไปออกกำลังกายข้างในด้วยกันนะครับผม
ครับวันนี้นะครับ Oppa Jon ก็จะพามาที่ สถานที่ พักผ่อนหย่อนใจแห่งหนึ่งนะครับในใจกลางกรุงเทพมหานคร ที่นั่นก็คือนะครับ กกทนะครับหรือการกีฬาแห่งประเทศไทย นะครับ อยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ อ่าอยู่ถ้ามองไปฝั่งตรงข้ามก็ตรงข้ามซอยมหาดไทยนะครับหรือ รามคำแหงหกสิบห้านะครับอ่า พอมาถึงนะครับก็ทำความเคารพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับประจำท้องถิ่นท้องที่ก่อนนะครับ ช่วงเช้าตรู่นะครับบรรยากาศดีมากนะครับอากาศเย็นสบายนะครับ ร่มรื่น ครับ เหมาะกับการออกกำลังกาย เป็นพิเศษ ส่วนกลางคืนก็ ยังมีคนมาออกกำลังกายนะครับ เดินเข้ามาในสวนนะครับ ช่วงเช้าตรู่แบบนี้นะครับพระอาทิตย์น่าจะ ยังไม่ขึ้นนะครับ นี่พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ก็มาเจอต้นไม้แปลกประหลาดชนิดหนึ่งนะครับซึ่งดอกของต้นนี้ก็มีกลิ่นค่อนข้างจะหอมนะครับสดชื่น แต่ผมไม่ทราบเลยว่าคือต้นอะไร นะครับ ใครพอทราบรบกวนบอกผมด้วยนะครับ ผลของมันเนี่ยเหมือนจะกินได้เลยนะครับ <laughs> แต่คิดว่าไม่น่าจะกินได้ กลัวจะเป็นพิษนะ ครับมองเข้าไปก็เห็นสนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถาน แล้วก็มหาวิทยาลัยรามคำแหง ให้เดินเข้าไปดูข้างในนะครับ ก็เป็นสวนปาล์มนะ จัดแต่งได้สวยงาม นะ ไม่ว่าจะเข้ามาวิ่งหรือเข้ามาขับมอเตอร์ไซค์ชมวิว ก็ดี นะครับ เมื่อคืนฝนตกนะครับมีน้ำขังนิดหน่อยนะครับ ในภายในตัวสวน ร่มรื่น พอเดินไปสักพักหนึ่ง รู้สึกเริ่มเหนื่อยแล้ว มาขับมอไซค์กันดีกว่านะครับขับมอไซค์ พา ทุกท่าน ชมบรรยากาศภายในกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปสำรวจ บรรยากาศก็ครึ้มๆมืดๆหน่อยๆนะครับเนื่องจากเป็นช่วงเช้าตรู่ มีสนามบาสด้วยนะครับนะ เห็นเขาซ้อมบาสกัน แม่เห็นเราอยากเล่นด้วยจัง รอบหน้าผมต้องหาซื้อลูกบาสเกตบอลไปสักลูกแล้วนะครับ เอาไปซ้อมชูต พื้นที่ข้างในค่อนข้างกว้างขวางโอโถงนะครับ กว้างมากนะครับ จุประชาชนนะครับที่มาออกกำลังกายหรือมาทำกิจกรรม ได้เยอะนะครับ ที่จอดรถก็กว้างนะครับมีที่จอดรถเพียงพอ ทั้งรถยนต์ทั้งมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวเราชมวิวกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่ผมก็จะพาทุกท่านไป ชมสนามกีฬา ชื่อดัง นะครับในนี้นะครับก็คือราชมังคลากีฬาสถานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อพอเลี้ยวขวาเข้ามานะครับก็จะเป็นทางเข้าสนาม ก็จะมีชาวบ้านนะครับออกกำลังกาย อยู่รอบๆนะครับ ภายในสนามก็ค่อนข้างสวยงามนะครับภายในบริเวณนี้ ซึ่งใช้ในการจัดการแข่งขันกีฬา ฟุตบอลนะครับนัดสำคัญสำคัญ แล้วก็จัดอีเวนต์อย่างเช่นคอนเสิร์ต ที่เป็นคอนเสิร์ตใหญ่นะครับก็จะจัดใน สนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถานแห่งนี้นะครับ จอดมอเตอร์ไซค์ชม สักพักก็ขับ ต่อนะครับ ข้างในก็จะมีร้านอาหารด้วยนะครับเนี่ยด้านข้าง สำหรับท่านใดที่หิว ตัวสนามค่อนข้างจะใหญ่นะครับ อันนี้ที่จอดรถครบครันนะครับแต่ถ้ามี กิจกรรมอะไรนะครับที่เป็นอีเวนต์ใหญ่ๆนะครับก็ที่จอดน่าจะเต็มนะครับ ใช้ในการ จัดอีเวนต์ระดับโลก ก็บ่อยครั้งนะครับ คอนเสิร์ต ใหญ่ๆหรือแมตช์ กระชับมิตร นะครับสำคัญสำคัญ อย่างแมนยูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเตะบอลมาแข่งหรือลิเวอร์พูล หรือสโมสรอื่นๆนะครับก็จะมาแข่งกันที่นี่กัน อันนี้จะเป็นบ้านห้องพักนักกีฬา ที่เดินอยู่ข้างหน้าก็น่าจะเป็นนักกีฬาเช่นกัน แต่ผมไม่รู้จักว่าน้องคือใคร ฮ่าฮ่า พามาชมวิวในสนามนะครับในช่วงที่ไม่มีการแข่งขัน ช่วงเช้าของวันหยุด บรรยากาศดีนะครับ จะมาออกกำลังกายคนเดียว หรือจะพาแฟนมา ก็เข้าท่านะครับถ้าแฟนเราเป็นคนออกกำลังกายชอบ ชอบแบบนี้นะครับ แต่อย่างผมยังไม่มีใครนะครับ ก็มาคนเดียวแบบนี้แหละครับ ถ้ามีแฟนก็คง ได้ตากล้องเพิ่มขึ้นมาอีกคนหนึ่ง หยอกหยอก อันนี้คือด้านหลังของสนามนะครับ ที่เป็นโครงนั้นก็คือเป็นลานจอดรถนะครับของสนามอีกทีหนึ่ง มีพื้นที่จอดค่อนข้างกว้างขวางนะครับ นี่ก็จะเป็นอาคารสำนักงานต่างๆ เมื่อกี้อ่านไม่ทัน <laughs> เวลาเขารดน้ำนี่เขารดเป็น เป็นบรรทุกเป็นคันเลยนะครับเพราะว่าพื้นที่กว้างใหญ่ อ่านี่คือชื่อของสนามนะครับ อ่า ช่วงรปภกำลังเข้าแถวเตรียมปฏิบัติหน้าที่พอดี ลอดเข้ามาข้างใต้ อืมก็จะเป็น มุมที่เขาจอดรถกัน ครับนี่คือสถานที่ที่อยู่ใจกลางของกรุงนะครับ อ่าแต่บรรยากาศดีทีเดียว อืม ชมรอบสนามเสร็จแล้วก็ ไปอีกที่หนึ่งนะครับที่เป็นลู่วิ่ง ที่ที่เขานิยมไปวิ่งกัน ครับทั้งช่วงเช้าทั้งช่วงเย็น สนามราชมังคลาก็อยู่ ไม่ใกล้ไม่ไกล จาก ที่ผมพักอาศัยอยู่นะครับ เดินทางมาก็ประมาณ ไม่เกินสองกิโลเมตรนะครับขับมอไซค์มาแป๊บเดียวก็มาถึงแล้ว นะครับแต่นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมขับมอไซค์เข้ามา ชมวิวแบบนี้ ปกติจะขับมาช้อปปิ้ง เนื่องจาก ช่วงค่ำจะมีตลาดนัด อยู่หน้าสนามนะครับ หลังจากตลาดนัดเงียบไปนานเนื่องจากสถานการณ์โควิดณตอนนี้ก็กลับมาคลึกครื้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีชีวิตชีวา ทางที่ผมขับไปนะครับบรรยากาศดีนะครับร่มรื่นนะครับ ทีเดียวเลย ต้นไม้เขียวขจี ข้างหน้านี้ก็จะเป็นสนามฝึก ซ้อมยิงปืนนะครับ ถ้าเป็นช่วงสายๆนะก็จะได้ยินเสียงปืนปัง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 นะครับอันนั้นคือ เขายิงปืนกันนะครับซ้อมยิงปืน ถนนชื้นแฉะเล็กน้อยนะครับเนื่องจากตอนกลางคืนมีฝนตก คนออกกำลังกายเยอะนะครับ สังเกตดูว่ารถจอด เต็มเลย ทีนี้ก็มาหาที่จอดมอเตอร์ไซค์นะครับที่นี่เขาก็จะมีที่จอดมอเตอร์ไซค์ให้ด้วย ครับหันไปทางขวานะครับ ที่จอดว่าง ตรงใต้อาคารก็จะมี Amazon Cafe ให้บริการ สำหรับ ใคร หรือท่านใดที่ต้องการจะดื่มกาแฟ นะครับ วิ่งกันเป็นขบวนเลย สนุกสนานนะครับ วิ่งช่วงเช้านะครับสดชื่นนะครับ อากาศไม่ร้อน และไม่เหงาด้วยเพราะว่ามีเพื่อนวิ่งเป็นมีคนวิ่งเป็นเพื่อนหลายคนเลย พื้นที่ค่อนข้างจะกว้างใหญ่ ใครที่อยากวิ่งกับลูกนะครับ สนามมาตรฐาน รอบสนามก็ สี่ร้อย เมตรนะครับ ก็มาวิ่งกันที่นี่ได้ เป็นสนามวิ่งจริงๆของแท้ ได้บรรยากาศความรู้สึกแปลกใหม่ไปอีกแบบ หลังจากวิ่งจนเหนื่อยแล้วนะครับ ก็ใกล้ได้เวลากลับนะครับ เพราะว่าพระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้ว แดดเริ่มมา <laughs> Oppa Jon ไม่ค่อยสู้แดดเท่าไหร่ ครับ อากาศร้อนไม่เป็นไรครับ แต่ขออย่าร้อนเงินก็พอ ร้อนเงินน่ากลัวกว่า สำหรับการออกกำลังกายและการมาที่กกทตัวนี้ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อย พบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ